OTOP มุกดาหารค่ะเพิ่นบอกว่าฟันยอดขายกว่า 3.32 ล้านบาทนะคะในงานศิลปาชีพประทีปไทยที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ จังหวัดมุกดาหารค่ะเพิ่นได้คัดเลือกกลุ่มผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการ OTOP นะคะจำนวน 19 กลุ่ม 19 รายนำกันนะคะเข้าไปร่วมแสดงและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ล้อมดวงใจด้วยพระบารมี ซึ่งเพิ่นก็จัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ที่อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ โดยในงานค่ะก็มีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะของพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารค่ะเพิ่นก็นำพวกประเภทผ้านะคะเครื่องแต่งกายมาจัดจำหน่าย9บูธนำกันนะคะประเภทของฝากของที่ระลึกจำนวน 7 บูธสินค้า OTOP พรีเมียมนะคะจากกลุ่มทอผ้าบ้านนาย่าง 1 บูธค่ะแล้วก็มีสินค้าจากเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดมุกดาหารนะคะกลุ่มร่วมใจทอผ้าฝ่ายตะลุ่งมาร่วมจำหน่ายแล้วก็มาจัดโชว์มาถ่ายทอดความรู้จำนวน 1 บูธแล้วก็ยังมี OTOP ชวนชิมนะคะป้าสมส้มตำมุกดาหารอีก 1 บูธนำกัน ซึ่งผู้เข้าร่วมในงานนี้นะคะก็มีความสนใจในสินค้าของจังหวัดนะคะผู้ที่มาเที่ยวในงานนี้ค่ะเพิ่นก็สนใจสินค้าของจังหวัดมุกดาหารนะคะมาเลือกซื้อมาเลือกชิมมาเบิ่งนะคะต้องบอกว่า9มื้อที่เพิ่นไปออกบูธนะคะทำเงินได้กว่า 3,324,330 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ประกอบการก็มีการเปิดรับออเดอร์นะคะมีการสั่งจองสินค้าและการผลิตภัณฑ์รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ช่องทางออนไลน์ของผู้ประกอบการ OTOP ของจังหวัดมุกดาหารเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมช่องทางการขายนะคะเปิดรับการตลาดใหม่ๆอีกนำเฮ็ดให้เกิดเป็นโอกาสในการสร้างการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันและก็ยังเป็นการส่งเสริมหารายได้ให้เศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็งต่อไปเป็นตา